เปิ้ล นาครโพสต์ซึ้งภาพวิลลี่เปิ้ลหอย ความเป็นเพื่อนกลับมาแล้ว หลังจากที่เปิ้ล นาครได้แยกตัวออกจากบริษัทลัก 666 ที่ทำร่วมกับวิลลี่ แมคอินทอช และหอยเกียรติศักดิ์ ซึ่งตอนนั้นทั้ง 3 คนเป็นพิธีกรร่วมกัน และเมื่อเปิ้ลได้แยกตัวออกมาทำเอง ล่าสุดเปิ้ล นาครได้โพสต์ภาพครอบครัวของตัวเอง พร้อมด้วยภาพที่มีวิลลี่เปิ้ลและหอยอยู่ร่วมกัน โดยเขียนแคปชั่นว่า รักในสิ่งที่เป็น เป็นในสิ่งที่รัก เกือบ10ปี ครอบครัวเพื่อน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆดีใจหนักมาก พร้อมใจกันคอมเมนต์อยากดูรายการสาระแนอีกครั้ง ชอบรูปนี้สุด อยากเห็นเพื่อนกลับมาคืนดีกัน อีกทั้งยังเชียร์ให้ทั้ง3คนมาทำรายการร่วมกันเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ